เป็นคุณหลวงคุณหลวงคุณพระคุณพระคุณหลวงคุณหลวงไพฑูรย์หลวงไพฑูรย์เอาเลยผู้ว่าสมัยก่อนเลยเขาเรียกว่าหลวงไพฑูรย์ผู้ว่าไพฑูรย์สุนทรพิพัฒน์ให้เงินหนึ่งแสนบาทสร้างเรือลำนี้ขึ้นมาสร้างเรือลำนี้ขึ้นมาจึงตั้งชื่อให้เป็นต้องพระนามว่าหลวงไพฑูรย์หลวงไพฑูรย์ผู้ว่าคนที่สามสิบเอ็ดของจังหวัดพิษณุโลกแต่ว่ารักไทยรักน้ำทุกคนรักไทยเรือดีได้ไม้มาจากบ้านรักไทยจึงเอาบ้านเอาบ้านอะไรมาตั้งเป็นชื่อเรือรักไทยของพี่น้องฮ่า
อยู่ที่ว่ารักไทยได้รอดเที่ยวแรกได้ไปแล้วหนึ่งเที่ยวเหลือของกันของนายกของนายกจะทำได้หรือไม่เจอกับหลวงไปกรุงเทพแบบนี้หลอกติ๊กบอกสู้ตายสู้ตายอยู่ร่องน้ำสีแดงครับติดตามเร็วของไทยทุนหลวงไปกรุงเทพแบบนี้จะทำได้หรือไม่ได้
เอาละครับชมด้วยกันทุกดวงตาชะเง้อชะแงจะทำได้หรือไม่ได้เอาละถ้ารักไทยน้ำเงินชนะจบเลยแต่ว่าถ้าหลวงไปทูลได้มาตีเสมอมาเข้าแน่นอนไม่รู้จะทำได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้แต่หนีมาประมาณหนึ่งคนก็คือทีมงานรักไทยครับร่องน้ำร่องน้ำเหมือนหนีหนีดูว่าหนีหลวงไปทุนหนีหลวงไปทุนหลวงไปทุนมาอัดกันที่นี่จะไปนี่จะไปนี่จะไปนี่ศักดิ์ศรีของหลวงไปทุนครับนี่จะเข้าเส้นชัยเลย
ผล
รู้ว่าตามไม่ทันครับครับเรือว่าเล่นเส้นชัย
ผลการ ผลการแข่งขันเรือที่ได้ครองถ้วยพระราชทานประเภทยาวใหญ่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนามวัดหาดปูนกระบือหลวงพ่อเมธีจันทวังโสหรือว่าพระครูสิริปริยัติโยดมเรือที่ได้ครองถ้วยปีนี้ได้แก่เรือพระ รักไทยอ่อนอนันต์
อ๋อนันนาวาครับเป็นเรือชนะไปครับก็เป็นนั้นว่าในของถ้วยพระราชทานสนามวัดหาดคงกระบือครับ
ครับ ก็ถือว่าเราติดตามชมด้วยกันทั้งนะก็ที่แน่ๆครับพี่น้องเนาะเหมือนเดิมครับขอเสียงปรบมือ
โอ้ยขอบคุณขอบคุณโอ้ได้รับความตอบรับ
ครับเรายังเหลือเรืออีกสองคู่เหลือจะแต่ไม่รู้กี่เที่ยว
หรือ